ใครขี้หึงกว่ากัน
กวินไหม
แต่เท่าที่ดูในคลิปคือกวินนะ
เออ
ผมขี้หึงจริงพี่
ขี้ห่วงขี้ห่วง
ไม่ได้ขี้หวงแต่แบบ
ขี้ห่วงแปลว่าอะไร
ไอคลิปไอคลิปที่แบบไปส่องกระโปรงใต้กระโปรงเขาอะอันนี้จริง
เขาเรียกว่าห่วง
จริงไหม
คือ
อันนั้นคือจริง
จริงจริงสิผมเดินไปแล้วก็บอกว่าทำไมถึงแต่งตัวอย่างนี้ทำไมถึงโชว์ตูดอย่างนี้คือผู้หญิงอะชอบคิดว่าตัวเองอะแบบไม่ค่อยระมัดระวังตัวเองคือผมเข้าใจว่าผู้หญิงสามารถแต่งตัวแบบนั้นได้แล้วผู้ชายควรที่จะแบบ ควบคุมตัวเองให้ได้เว้ย
อ่า
เออ
แต่คือตัวเราเองก็รู้สึกว่า ในเมื่อเธอใส่สั้นแล้วอะก็ช่วยดูหน่อยนิดนึงคือตูดมันออกมาอย่างเงี้ย
เออ
เออแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเดินไปเดินมาแบบบนถนนอย่างนี้เหรอวะ
อืม
มันไม่ได้
อ่า
แล้วความรู้สึกเราเป็นยังไง
เฉยเฉย
เราคือตั้งใจว่าจะใส่ชุดนั้นออกไปข้าง
เนี่ย
เออ
นอกจริงๆ
เชื่อไหมแก้ผ้าอยู่ในบ้านอ่ะไม่สนใจอะไรเลยแล้วคือกระจกมันมีเต็มไปหมดเลยบ้านบ้านบ้านหลังใหม่ที่ย้ายเข้าไปอยู่กัน
อ่า
นี่ก็จะดึงผ้าแล้วก็มาทำอย่างเงี้ยเดินไปเดินมาอยู่ในบ้าน
เดินตามเรา
เออ
กลางผ้าแล้วเดินตามเราในบ้าน
เออแบบ
ทำอะไรก็ทำทำอะไรก็ทำ
คือแบบ แบบกระจกด้านหลังมันจะมีห้องอาบน้ำอยู่อยู่ฝั่งซ้ายนางก็จะเดินแก้ผ้าเดินเข้าไปแล้วคือตรงฝั่งตรงข้ามมันเป็นเหมือนแบบ
เออ
เอ่อที่ที่เพาะแบบเขาเรียกว่านะ
ส่วน
เป็นสวน
เป็นส่วนที่ถ้าจะมองจริงๆอาจจะเห็นได้
เออ
มันมีคนอยู่ในสวนอยู่แล้วเขานอนอยู่ตรงนู้นอยู่แล้วนี่ก็จะเดินเข้าไปแล้วก็เดิน
เออ อืม
เดินเข้าไปอาบน้ำอย่างเงี้ย
อ่า
เออนี่ไม่ชอบ
ตอนนี้ต้นไม้ที่สวนเนี่ยงอกงามมากเลยนะเพราะลุงเข้ามารดน้ำทุก
ใช่เบ่งบาน
ใช่
วัน
ใช่
เออ
ผมจะเล่าอะไรให้ฟังมีครั้งหนึ่งที่ที่คอนโดผม นางก็ชอบเป็นอย่างเงี้ยก็คือแก้ผ้าไปตลอดไปแล้วก็คือวันนั้นผ้าม่านเปิด
อ่า
ในในคอนโดผมแล้วมันมีคนญี่ปุ่นอ่ะยืนอยู่ตรงข้าม
อ่า
อืม
นี่ก็เดินแก้ผ้าเดินออกมาญี่ปุ่นก็มองยิ้ม
เออ
นี่หันไป
เราไม่รู้ว่ามีคนอยู่เพราะปกติอะตรงนั้นมันเป็นแบบ มันเป็นไม่มีใครอยู่อะ
นี่
เออ
แล้วอยู่ดีๆมันก็มีคนยืนอยู่ตรงระเบียงแล้วเธอไอ้
เออ แล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วก็ถอยนะ
และแล้วนี่ก็เลยวิ่งออกไปแล้วแบบเฮ้ยเธอโดนอะไรเปล่าไอ้ญี่ปุ่นก็ ขำ
เออ
ตกใจนี่ก็เดินเข้าไปแล้วก็
เออ เออ
อย่างนี้
แล้วคุณรู้ไหมตอนแรกญี่ปุ่นน่ะแค่มาเช่าอยู่นะพอเห็นวันนั้นน่ะซื้อซื้อถาวรนะเออสรุปว่าหึงหรือห่วงหวงอะไร
อ่า
หมดเลย
ทุกอย่างเออ
ปัจจุบันยังหึงอยู่ไหมแต่งงานแล้วเนี่ย
หึงครับ
เคยมีแบบผู้ชายมองเราคือกวินตบโต๊ะเลยเหรอหรือแบบไม่พอใจ
อืม
โอ้เคยมีจีบต่อหน้ากับวินเลย
ก็มีมีผู้ชายคนหนึ่งเขาแบบเหมือนเนียนๆอ่ะชอบเข้ามาแบบคุยกับปุ้ยอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ไม่ได้อะไรเพราะว่ารู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนนี่ก็ไม่ได้รู้จักเขา
ซึ่งเขารู้อยู่แล้วว่าปุ้ยเป็นแฟนคุณ
อืม
รู้รู้ว่าเขาเป็นภรรยาของผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เดินเข้ามาแล้วก็ทำเป็นเนียนทำเป็นนู่นเป็นนี่ขอ
อ่า
ไอ จี ขอขอไลน์อย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกผมก็ไม่ได้อะไร
อืม
พอผ่านไปสักพักผมก็เริ่มโมโหแล้วก็เริ่มด่าคำหยาบแล้ว
อืม
แล้วเขาก็หยุดเขาก็หยุดพอเขาหยุดสักพักนึงเขาเหมือนถ่ายรูปปุ้ยใส่บิกินี่อยู่ แล้วเขาเข้าไปถ่ายรูปนี่ก็เลยด่า พอด่าเสร็จปุ๊บเขาก็อยู่ดีๆก็หยุดถ่ายรูปแล้วก็เดินเข้ามานั่งคุยกับผมอะไรอย่างเงี้ยมันเนียน
อ่ะเราก็คิดว่าเออมันจบเราอาจจะคิดไปเองเขาอาจจะแค่ friendly หรืออะไรเพราะว่าทุกคนรู้ว่าเราแต่งงานกันแล้วอะไรเงี้ย
เออเออ
ผ่านไปสองอาทิตย์ direct มาหาหนู
อืม
อืม
ก็ก็ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าหึงเนาะมันมันไม่
อืมเขาแต่งงานกันแล้วด้วยไงแล้วพฤติกรรมเขามันไม่ดี
มันน่ารำคาญ
ใช่
ไง
มันน่ารำคาญมันไม่ใช่น่าหึงเพราะว่าแฟนเราไม่ได้เล่นด้วยไง
ใช่ แล้ววันนั้นผมก็แบบเมานิดหน่อยแบบกลับกลับเข้าห้องกันอะไรอย่างเงี้ยนางก็ถามว่าแบบเธอเธอไม่หึงหวงบ้างเลยเหรอเราก็บอกว่าเราเชื่อใจเธอ
อืม
แล้วเราเชื่อว่าเธอจะต้องเป็นคนพูดด้วยว่า แบบถ้าเขาเข้ามาขอ Line เธอก็พูดว่าไม่
แต่ในสถานการณ์นั้นอะคือ มันเป็นเพื่อนของเพื่อนที่ไปกันเป็นกวนเป็นกลุ่ม
เออ
แล้วถ้ามันอยู่ดีๆมันมีคนมาขอ Line เราแบบเอ้ยขอ Line การที่เราบอกเฮ้ยไม่ให้มีแฟนแล้วคือเขาต้องการให้เราตอบว่าไม่ให้มีแฟนแล้วอะไรเงี้ย ในมุมผู้หญิงอะพี่ต้นหอมเราจะรู้สึกว่า ถ้าเขาไม่ได้ขอเราไปเพราะว่าแบบจีบอะมันจะดูเหมือนเราหลงตัวเองไง
เออ อ่ะเข้าใจ
เราก็คือเราแล้วเพื่อนด้วยเราก็แบบกระอักกระอ่วนอะ
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยทำตัวไม่ถูกแล้วเขาโหทำไมไม่ปฏิเสธทำไมไม่พูดไปเลย
ใจเย็นใจเย็นเราไม่ได้พูดอย่างนั้นเราบอกว่าเธอสามารถที่จะตัดสินใจได้
อะไรอย่างเงี้ย
ย้ำนะว่านี่คือช่วงวาเลนไทน์นะคะ
ใช่และเราต้องการนำเสนอคู่รักที่รักกัน
เออ อ่า
เรารักกันแล้วผมเชื่อว่าคู่รักต้องมีการทะเลาะกันเพื่อที่จะได้รักกันมากขึ้น
อ่า
ถ้าคุณไม่ทะเลาะกันเลยก็คือแสดงว่าคุณไม่ได้รักกันจริง
นี
อ่ามันต้องมีการปรับตัวเข้าหา
่นี่เออเออ
ใช่ ใช่มันไม่มีใครเหมือนกันหมดหรอก
อืม
ใช่
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.